เทพอมตะกลุ่มดาวบินไปยังภาคเหนืออย่างกล้าหาญ นางไม่ได้โจมตีสมาชิกตระกูลฮวงจิน แต่ทำตัวเหมือนเทพอมตะตะวันเดือด นางลอยอยู่กลางอากาศและเริ่มปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งดวงดาวในสภาพแวดล้อม แสงดาวส่องประกายขึ้นบนท้องฟ้าทันที เทพอมตะกลุ่มดาวไม่ได้บุกถ้ำสวรรค์นิรันดร แม้นางจะมีโอกาสเนื่องจากเทพอมตะตะวันเดือดเดินทางไปยังทะเลตะวันออก แต่ความจริงก็คือ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เทพอมตะกลุ่มดาวจะเข้าไปในถ้ำสวรรค์นิรันดร ท้ายที่สุด คนนอกก็ไม่สามารถเข้าสู่ถ้ำสวรรค์ของผู้อื่นได้โดยง่าย นี่เป็นเหตุผลที่กายาสวรรค์มีคุณค่า นอกจากนี้ แม้เทพอมตะกลุ่มดาวจะสามารถเข้าไปในถ้ำสวรรค์นิรันดร แต่นางก็ไม่สามารถทำลายถ้ำสวรรค์ระดับ9ได้ในระยะเวลาสั้นๆ เมื่อเวลานั้นมาถึง เทพอมตะตะวันเดือดจะกลับมาปกป้องถ้ำสวรรค์นิรันดร เขาจะต่อสู้กับเทพอมตะกลุ่มดาว การต่อสู้จะทำให้ทั้งสองได้รับบาดเจ็บและสูญเสียพลังงานอมตะ สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อฟางหยวนมากเกินไป ในการต่อสู้ระหว่างสามเทพ ทุกคนต้องระวังซึ่งกันและกัน พวกเขาต้องคิดหาวิธีโจมตีฝ่ายตรงข้าม และยังต้องรักษาความเร็วในการพัฒนาตน สถานการณ์ค่อนข้างซับซ้อน หากฝ่ายใดกระทำการโดยประมาท ฝ่ายนั้นจะตกอยู่ในอันตราย ในทางตรงข้าม หากพวกเขาเคลื่อนไหวได้อย่างเหมาะสม พวกเขาจะสามารถชิงความได้เปรียบ การกระทำของเทพทั้งสามมีความหมายลึกซึ้ง ขณะเดียวกัน คนที่เหลือก็ต้องตอบสนองอย่างชาญฉลาด เทพอมตะกลุ่มดาววางแผนของนางมาอย่างรอบคอบแล้ว นี่เป็นการเคลื่อนไหวที่จะทำให้นางกลายเป็นฝ่ายได้เปรียบ ประการแรก ฟางหยวนจะอ่อนแอลง ในความคิดของเทพอมตะกลุ่มดาว แม้เทพทั้งสามจะมีพลังการต่อสู้เท่ากัน ฟางหยวนก็ยังเป็นตัวปัญหามากกว่าเทพอมตะตะวันเดือด ปัจจุบันฟางหยวนกำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบากเนื่องจากกายาสวรรค์ งานวิจัยบนเส้นทางสวรรค์ครึ่งหนึ่งของเขามาจากเทพอมตะกลุ่มดาว ดังนั้นนางจึงเข้าใจเรื่องนี้ ฟางหยวนต้องปกป้องกายาสวรรค์ สิ่งนี้จะทำให้พลังงานอมตะของเขาลดลงอย่างรวดเร็ว เทพอมตะตะวันเดือดเดินทางไปยังทะเลตะวันออก เพื่อปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งโชค นี่เป็นวิธีที่จะทำให้ฟางหยวนอ่อนแอลง ในทำนองเดียวกัน เทพอมตะกลุ่มดาวร้องขอวิญญาณอมตะจากฟางหยวน นี่เป็นการทำให้เขาอ่อนแอลง นอกจากนั้น เทพอมตะตะวันเดือดก็จะอ่อนแอลงด้วยการเคลื่อนไหวนี้เช่นกัน เทพอมตะตะวันเดือดมีข้อได้เปรียบด้านพลังงานอมตะ เทพอมตะกลุ่มดาวรู้เรื่องนี้ ด้วยความได้เปรียบนี้ หากเทพอมตะกลุ่มดาวไม่เคลื่อนไหว เทพอมตะตะวันเดือดจะเหนือกว่านางเสมอ ในมุมมองของวังสวรรค์ ภาคเหนือเป็นภัยคุกคามมากกว่าทะเลตะวันออก ท้ายที่สุด ผู้อมตะภาคเหนือก็เป็นคนกล้าหาญและแข็งแกร่ง นี่คือสิ่งที่ผู้อมตะของทะเลตะวันออกขาด กลุ่มดาว เทพอมตะตะวันเดือดกัดฟันแน่น ใบหน้าของเขากลายเป็นไม่น่ามอง แต่เขาไม่เคลื่อนไหว เขายังปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งโชคต่อไป เนื่องจากเทพอมตะกลุ่มดาวไม่ได้โจมตีถ้ำสวรรค์นิรันดรหรือตระกูลฮวงจิน เทพอมตะตะวันเดือดจึงสามารถอดทน หากเทพอมตะกลุ่มดาวกระทำการที่รุนแรงกว่านี้ เทพอมตะตะวันเดือดจะกลับไปต่อสู้กับนาง หากศัตรูพยายามก้าวข้ามขีดจำกัด เขาก็จะตอบโต้อย่างรุนแรง มิฉะนั้นศัตรูจะคิดว่าเขาสามารถรังแกได้โดยง่าย เทพอมตะกลุ่มดาวไม่ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดความอดทนของเทพอมตะตะวันเดือด ดังนั้นเทพอมตะตะวันเดือดจึงไม่กลับภาคเหนือ แต่ในจังหวะนี้ ฟางหยวนกลับติดต่อเทพอมตะตะวันเดือด ตะวันเดือด เหตุใดต้องทำตัวเช่นนี้ เราตกเป็นเหยื่อของวังสวรรค์ พวกเขามีรากฐานที่ยิ่งใหญ่ ภาคกลางเป็นภูมิภาคที่แข็งแกร่งที่สุด นี่คือข้อเท็จจริงที่ไม่สามารถปฏิเสธ นอกจากนั้น ไม่นานมานี้ วังสวรรค์ยังประณามพวกเราว่าเป็นเทพปีศาจ เราควรร่วมมือกันจัดการวังสวรรค์ ดูสิ่งที่เทพอมตะกลุ่มดาวทำที่ภาคเหนือ นางปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งดวงดาวของภาคเหนืออย่างเปิดเผย โดยไม่แยแสเจ้า ฟางหยวนกระตุ้นต่อ เหตุใดเราไม่ทำธุรกรรม ข้าจะจ่ายด้วยวิญญาณอมตะ เพื่อแลกกับการที่เจ้าจะไปปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งโชคของภาคกลาง เทพอมตะตะวันเดือดหัวเราะ ฟางหยวน ดูเหมือนเทพอมตะกลุ่มดาวจะทำธุรกรรมกับเจ้าเช่นกัน หากเจ้าต้องการให้ข้าปล่อยทะเลตะวันออกของเจ้า ข้าคงต้องขอดูว่า เจ้าสามารถมอบวิญญาณอมตะให้ข้าได้มากเท่าใด ขณะที่ฟางหยวนกำลังเจรจากับเทพอมตะตะวันเดือด เทพอมตะกลุ่มดาวก็ติดต่อเขามาอีกครั้ง ฟางหยวน เจ้าเห็นความจริงใจของข้าแล้ว ตอนนี้ถึงคราวของเจ้าแล้ว เทพอมตะกลุ่มดาวร้องขอวิญญาณอมตะโดยตรง ฟางหยวนเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะส่งวิญญาณอมตะไปยังสวรรค์สีเหลือง มันคือวิญญาณอมตะนิรันดร วิญญาณอมตะดวงนี้เคยเป็นของวังสวรรค์มาก่อน ย้อนกลับไป ฟางหยวนได้รับมันมาจากการทำลายคฤหาสน์วิญญาณอมตะนาวานิรันดรของวังสวรรค์ หลังจากเทพอมตะกลุ่มดาวได้รับวิญญาณอมตะนิรันดร นางก็ได้รับข้อเสนอใหม่จากฟางหยวน เขากล่าวว่า หากนางโจมตีถ้ำสวรรค์นิรันดรหรือสมาชิกตระกูลฮวงจิน เขาจะจ่ายวิญญาณอมตะให้นางมากขึ้น เทพอมตะกลุ่มดาวยิ้ม หากข้าทำเช่นนั้น มันจะไม่ใช่วิญญาณอมตะเพียงสามดวง ทัศนคติของนางคล้ายกับเทพอมตะตะวันเดือด ฟางหยวนเย้ยหยันอยู่ภายใน เทพอมตะกลุ่มดาวเป็นผู้อมตะบนเส้นทางแห่งปัญญา ในสถานการณ์เช่นนี้ นางยังสามารถวางแผนเพื่อรับผลประโยชน์สูงสุด สำหรับฟางหยวน เขาทำสิ่งเหล่านี้เพียงเพื่อถ่วงเวลา ตราบเท่าที่เขาสามารถหลอมรวมวิญญาณอมตะบัวสมบัติสวรรค์ระดับเก้า การสูญเสียทั้งหมดจะถือว่าคุ้มค่า ท้ายที่สุด ปัญหาของฟางหยวนก็คือการขาดแคลนพลังงานอมตะ ดูเหมือนข้าต้องเร่งเวลาในมิติช่องว่างจักรพรรดิ ฟางหยวนมองกายาสวรรค์ ขณะที่มันส่งเสียงกรีดร้องตอบกลับมา ในความเป็นจริง ฟางหยวนไม่ต้องการเร่งเวลาในมิติช่องว่างจักรพรรดิ แต่ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือก เมื่อมาถึงจุดนี้ โอกาสที่ดีจะไม่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สอง หากเขาพลาด เขาจะไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ในอนาคต หากโอกาสมาถึง เขาก็ต้องคว้ามันเอาไว้ ในมิติช่องว่างจักรพรรดิ ร่างแยกกาลเวลาเหอซุนชิวเริ่มใช้ท่าไม้ตายอมตะบนเส้นทางแห่งกาลเวลา สายธารแห่งกาลเวลาถูกดึงเข้าสู่สระแก่นแท้ปี และเคลื่อนที่ไปยังสระแก่นแท้ปีย่อยอื่นๆ สถานที่ที่สายธารแห่งกาลเวลาไหลผ่าน เวลาจะเดินเร็วขึ้น สภาพแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด แน่นอนว่านี่จะทำให้เกิดปัญหาตามมา โดยปกติ ผู้อมตะระดับเก้าจะพบกับภัยพิบัติโกลาหลทุก 100 ปี เมื่อเวลาเดินเร็วขึ้น มันอาจมาใน 70 หรือ 80 ปีหลังจากนี้ เมื่อฟางหยวนเผชิญหน้ากับภัยพิบัติโกลาหล เทพอีกสองคนจะฉวยโอกาสนี้โจมตีเขา เขาต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากทั้งภายในและภายนอก แต่ฟางหยวนตัดสินใจแล้ว ความเร็วที่เพิ่มขึ้นทำให้การผลิตพลังงานอมตะถูกเร่งให้เร็วขึ้น มิติช่องว่างจักรพรรดิจะพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน ปัจจุบันเทพทั้งสามติดอยู่ในทางตัน โลกผู้อมตะทั้งห้าภูมิภาคกำลังเฝ้ามองเทพทั้งสามและหารือเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขา หลังจากเหอซุนชิวเร่งเวลาในมิติช่องว่างจักรพรรดิ เขาก็ต้องหยุดพักผ่อน อู๋สวยกลายเป็นผู้นำกลุ่มผู้อมตะในการสร้างเส้นโลหิตวารี ฟางหยวนยังรักษากายาสวรรค์ต่อไป เทพอมตะกลุ่มดาวขอให้เขาส่งมอบวิญญาณอมตะดวงที่สอง วิญญาณอมตะเนตรดารา วิญญาณอมตะความคิดดารา หลังจากลังเลเล็กน้อย ฟางหยวนก็เลือกส่งมอบวิญญาณอมตะความคิดดารา ท่าไม้ตายอมตะปกปิดความลับสวรรค์ ฟางหยวนใช้ท่าไม้ตายนี้อย่างเป็นทางการเพื่อปกปิดการยกระดับวิญญาณอมตะบัวสมบัติสวรรค์ ครั้งนี้เป็นท่าไม้ตายที่ได้รับการดัดแปลงมาแล้วโดยตัวเขาเอง มันทั้งทรงพลังและแข็งแกร่งขึ้น การยกระดับวิญญาณอมตะบัวสมบัติสวรรค์เริ่มต้นขึ้นในที่สุด อูสวย เหอซุนชิว และผู้อมตะเผ่ามนุษย์ขนอีกประมาณ 10 คนประจำการอยู่ที่สระหลอมรวมสี่ธาตุแห่งความโศกเศร้า ร่างหลักของฟางหยวนส่งสัมผัสศักดิ์สิทธิ์เข้าไปเช่นกัน ครืน แสงสีเขียวหยกพลุ่งพล่านขึ้น กลิ่นหอมกระจายออกไปรอบๆ ทำให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลาย นี่เป็นเพียงก้าวแรก แต่ทรัพยากรอมตะระดับ 9 บนเส้นทางแห่งไม้จำนวนมากก็ถูกใช้ไปแล้ว วิญญาณอมตะระดับ 9 ทุกดวงล้วนไม่ธรรมดา โดยเฉพาะวิญญาณอมตะบัวสมบัติสวรรค์ที่เป็นวิญญาณหลักของเทพอมตะบัวสวรรค์ สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อฟางหยวน แต่ด้วยวิธีนี้ โชคของฟางหยวนจึงเกิดความผันผวน ฟางหยวนกระตุ้นใช้งานคฤหาสน์วิญญาณอมตะหม้อปรุงโชคระดับ 8 เขาเห็นโชคของเขา เดิมทีมันเคยเป็นเสาแสงสีเงิน แต่ตอนนี้มันกลายเป็นหม้อหลอมรวมไปแล้ว แต่พื้นผิวของหม้อหลอมรวมใบนี้มีรอยแตกร้าวหลายจุด ดูเหมือนมันกำลังมีปัญหา ด้านล่างหม้อหลอมรวมมีกองไฟลุกไหม้ขึ้นอย่างรุนแรง นี่แสดงให้เห็นว่า ฟางหยวนกำลังใช้จ่ายพลังงานอมตะทั้งหมดของเขา ภายในหม้อหลอมรวมมีก้อนเมฆสองก้อนเกี่ยวพันกันอยู่ เมฆก้อนแรกเป็นเมฆรูปนกกระเรียนสีขาวที่มีจุดสีดำอยู่บนร่างกาย มันดูเหมือนกำลังจะแตกสลาย แต่ทุกครั้งที่มันกำลังจะพังทลาย ความร้อนจากหม้อหลอมรวมจะทำให้มันก่อตัวขึ้นอีกครั้ง เมฆก้อนที่สองมีขนาดเล็กกว่า มันดูคล้ายดอกบัวสีเขียว ความร้อนส่วนใหญ่ของหม้อหลอมรวมถูกใช้กับเมฆบัวเขียว มันพยายามปรับแต่งเมฆก้อนนี้ หม้อหลอมรวมเต็มไปด้วยรอยแตกร้าว นี่แสดงให้เห็นว่ารากฐานของข้ายังไม่มั่นคง มิติช่องว่างจักรพรรดิมีภัยคุกคามซ่อนเร้น นี่เป็นเพราะมันยังไม่เคยก้าวข้ามภัยพิบัติโกลาหล มันยังต้องพัฒนาอีกมาก เมฆกระเรียนขาวคือกายาสวรรค์ บัวเขียวคือความพยายามในการยกระดับวิญญาณอมตะบัวสมบัติสวรรค์ระดับ 9 ของข้า แล้วโชคของเทพคนอื่นๆ อยู่ที่ใด ฟางหยวนพยายามมอง แต่เขาไม่เห็นสิ่งใดนอกจากโชคของตัวเขาเอง ก่อนหน้านี้เมื่อเขายังเป็นผู้อมตะระดับ 8 โชคของเขาเป็นเสาแสงสีเงิน ขณะที่โชคของอีกสามเทพเป็นก้อนเมฆที่ลอยอยู่รอบๆเสาแสง ตอนนี้เขากลายเป็นผู้อมตะระดับ 9 บนเส้นทางแห่งการหลอมรวม โชคของเขาจึงเปลี่ยนเป็นหม้อหลอมรวม แต่เขากลับมองไม่เห็นโชคของเทพคนอื่นๆอีกต่อไป ฟางหยวนเข้าใจเหตุผลที่ซ่อนอยู่ นอกจากวิธีป้องกันตัวของเทพทั้งสอง เหตุผลหลักคือ ระดับของหม้อปรุงโชคต่ำเกินไป มันเป็นคฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับ 8 มันยอดเยี่ยมมากแล้วที่ทำให้ฟางหยวนสามารถมองเห็นรายละเอียดบางอย่างของเขา การสังเกตโชคของเทพอีกสองคนยากเกินความสามารถของมัน แต่กระทั่งข้าจะมองเห็นโชคของพวกเขา ข้าก็ไม่สามารถเชื่อถือข้อมูลเหล่านั้นได้อย่างสมบูรณ์ ฟางหยวนคิด ในการต่อสู้ที่ถ้ำปีศาจคลั่ง ฟางหยวนตรวจสอบโชคหลายครั้ง ปรากฏการณ์เกี่ยวกับโชคของเทพอมตะกลุ่มดาวและเทพปีศาจจิตวิญญาณค่อนข้างแม่นยำ เหตุผลเป็นเพราะเทพอมตะกลุ่มดาวยังอยู่ในร่างของสามเทพธิดา ขณะที่เทพปีศาจจิตวิญญาณอยู่ในสภาพไร้สติ นอกจากนั้นทั้งสองก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญบนเส้นทางแห่งโชค สำหรับโชคของเทพอมตะตะวันเดือด มันไม่สามารถเชื่อถือ เทพอมตะตะวันเดือดฟื้นคืนชีพด้วยวิธีบนเส้นทางแห่งเลือด แต่ข้อมูลนี้ไม่เคยปรากฏเบาะแสให้เห็น ในเวลาเดียวกัน ระบบการต่อสู้บนเส้นทางแห่งโชคที่น่าสะพรึงกลัวของเขา ก็ไม่ถูกเปิดเผยเช่นกัน โชคของเทพอมตะตะวันเดือดถูกเก็บซ่อนเกือบทั้งหมด เห็นได้ชัดว่า เทพอมตะตะวันเดือดมีวิธีปกปิดโชคของตนเอง นี่ไม่ใช่เรื่องแปลก หลังจากทั้งหมด เทพอมตะตะวันเดือดเป็นผู้เชี่ยวชาญบนเส้นทางแห่งโชค และเป็นผู้คิดค้นหม้อปรุงโชค ฟางหยวนใช้ท่าไม้ตายอมตะปกปิดความลับสวรรค์เพื่อหลอกเทพทั้งสอง ขณะที่เทพอมตะตะวันเดือดใช้วิธีการที่คล้ายคลึงกันเพื่อหลอกคนอื่นๆในถ้ำปีศาจคลั่ง จากนั้นก็ตัดภาพไปยังภายในมิติช่องว่างจักรพรรดิ สระหลอมรวมสี่ธาตุแห่งความโศกเศร้ากำลังทำงานอย่างหนัก เพลิงสีเทาลุกไหม้ขึ้นอย่างรุนแรง ทรัพยากรอมตะบนเส้นทางแห่งไม้ถูกโยนเข้าไปทีละชิ้น วิญญาณอมตะบัวสมบัติสวรรค์ระดับ 8 ถูกผนึกไว้ในน้ำแข็งลี้ลับ กลุ่มผู้อมตะรู้สึกกังวลในช่วงเริ่มต้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันก็กลายเป็นความตื่นเต้นและสนุกสนาน ทรัพยากรอมตะละลายหมดแล้ว ด้วยวิธีนี้ อีก10 วันมันจะประสบความสำเร็จ นี่เป็นวิธีการหลอมรวมที่น่าเหลือเชื่อ มองจากภายนอก มันดูเหมือนการผสมผสานระหว่างวิธีการหลอมรวมบนเส้นทางแห่งไฟและน้ำแข็ง แต่ด้วยแก่นแท้แล้ว นี่คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างทักษะการหลอมรวมของเผ่ามนุษย์และเผ่ามนุษย์ขน ยังมีอีกหลายจุดที่เต็มไปด้วยความลึกลับ แม้เราจะมีส่วนร่วมในการหลอมรวมอย่างใกล้ชิด แต่เรายังไม่สามารถทำความเข้าใจมันได้อย่างลึกซึ้ง นายท่านสมกับเป็นเทพบนเส้นทางแห่งการหลอมรวมอย่างแท้จริง แต่ในเวลานี้ การแสดงออกของฟางหยวนกลับเปลี่ยนแปลงไป การหลอมรวมกำลังจะล้มเหลว สัญชาตญาณแจ้งเตือนเขา ฟางหยวนไม่สงสัยสัญชาตญาณนี้แม้แต่น้อย มีปัญหาเกิดขึ้นในขั้นตอนการปรับแต่งทรัพยากรอมตะบนเส้นทางแห่งไม้ แม้มันจะเป็นข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆ แต่มันก็สามารถทำลายความพยายามในการหลอมรวมทั้งหมด มันไม่มีประโยชน์ที่จะดำเนินการต่อไป ดังนั้นฟางหยวนจึงตัดสินใจหยุดการหลอมรวมทันที เกิดสิ่งใดขึ้น เหตุใดจึงหยุด ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่นงั้นหรือ เจ้าโง่ นายท่านตัดสินใจแล้ว มันต้องถูกต้องอย่างแน่นอน เราอ่อนแอเกินไป เราจะเข้าใจนายท่านได้อย่างไร ทำตามคำสั่งของนายท่านทันที การหลอมรวมวิญญาณอมตะหยุดลงในที่สุด ทรัพยากรอมตะระดับ9ที่พวกเขาลงทุนไปก่อนหน้านี้กลายเป็นศูนย์เปล่า ผู้อมตะทั้งหมดได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย กระทั่งสารหลอมรวมสีธาตุแห่งความโศกเศร้าก็ยังได้รับความเสียหาย แต่สิ่งที่ทำให้ฟางหยวนรู้สึกสูญเสียมากที่สุดคือลูกท้อเหลืองอมตะ ในฐานะผู้รับผิดชอบหลักของการหลอมรวม ฟางหยวนได้รับบาดเจ็บมากที่สุด ท่าไม้ตายอมตะปรับแต่งตนเอง ฟางหยวนใช้ท่าไม้ตายรักษาอาการบาดเจ็บที่เกิดจากร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งไม้ โชคดีที่ข้าเป็นผู้อมตะระดับ9และมีสัญชาตญาณด้านการหลอมรวมที่แม่นยำ กระทั่งการหลอมรวมวิญญาณอมตะระดับ9ข้ายังสัมผัสได้ถึงสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้น ด้วยการรับรู้ถึงความล้มเหลวล่วงหน้า ความสูญเสียของเขาจึงลดน้อยลงอย่างมาก อาการบาดเจ็บของพวกเขาก็น้อยลงเช่นกัน การหลอมรวมวิญญาณอมตะระดับ9ไม่ใช่เรื่องง่าย หากปราศจากการแจ้งเตือนจากสัญชาตญาณและล้มเหลวอย่างกระทันหัน ผู้อมตะมากกว่าครึ่งอาจเสียชีวิตในกระบวนการนี้ ในเวลาเดียวกัน ศาสตร์หลอมรวมสี่ธาตุแห่งความโศกเศร้าก็จะถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ หากข้ามีร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าความสำเร็จจากแดนศักดิ์สิทธิ์ไร้ที่ติ มันจะยอดเยี่ยมมาก หรือบางทีข้าควรยกระดับความสำเร็จบนเส้นทางแห่งไม้ นั่นจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น ฟางหยวนคิดกับตนเอง แม้เขาจะเป็นปรมาจารย์สูงสุดบนเส้นทางแห่งการหลอมรวม แต่มันก็เป็นความสำเร็จด้านทฤษฎีเท่านั้น แดนศักดิ์สิทธิ์ไร้ที่ติเป็นมรดกที่แท้จริงของเผ่ามนุษย์ขน ร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าความสำเร็จมีประโยชน์มากในการหลอมรวมวิญญาณ ตามการคาดเดาของฟางหยวน มันไม่ได้เกี่ยวกับเส้นทางแห่งการหลอมรวมเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงเส้นทางมนุษย์ ระหว่างพักผ่อน ฟางหยวนรักษากายาสวรรค์และสอดส่องการเคลื่อนไหวของสองเทพไปพร้อมกัน เทพอมตะตะวันเดือดอยู่ที่ทะเลน้ำแข็ง เทพอมตะกลุ่มดาวอยู่ที่ภาคเหนือ ทั้งคู่กำลังมุ่งมั่นกับการปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าในสภาพแวดล้อม การรักษาสถานการณ์นี้เอาไว้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อเป้าหมายนี้ ฟางหยวนยินดีจ่ายด้วยวิญญาณอมตะ นี่เป็นการลงทุนที่จำเป็น อย่างไรก็ตาม เทพทั้งสองจะไม่ปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าทั้งหมดของสองภูมิภาค ข้าเหลือเวลาไม่มากแล้ว ฟางหยวนเข้าใจเรื่องนี้อย่างชัดเจน หลังจากทั้งหมด ภาคเหนือและทะเลตะวันออกกว้างใหญ่เกินไป เทพทั้งสองไม่สามารถปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าทั้งหมดได้ในระยะเวลาสั้นๆ นี่เป็นข้อเท็จจริงที่สามารถพิสูจน์ได้อย่างง่ายดาย เขาเพียงต้องตรวจสอบบันทึกทางประวัติศาสตร์และดูว่า เทพในอดีตใช้เวลาท่องเที่ยวไปในห้าภูมิภาคนานเท่าใด เทพทั้งสองไม่เพียงมีข้อจำกัดด้านเวลา แต่ยังรวมถึงพลังงานอมตะ เมื่อพลังงานอมตะของทั้งสองลดลงถึงระดับหนึ่ง พวกเขาจะหยุดปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋า ท้ายที่สุดพวกเขาก็ต้องเก็บพลังงานอมตะเอาไว้สำหรับการต่อสู้และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ฟางหยวนก็กัดฟันแน่น ความล้มเหลวในการหลอมรวมวิญญาณอมตะระดับ 9 ทำให้เขาเสียเปรียบมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อมันเป็นความล้มเหลวหลังจากผ่านไปครึ่งทาง ฟางหยวนมีเวลาน้อยเกินไป เขาเหลือโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้น โอกาสเดียวน้อยเกินไป แม้ข้าจะกลายเป็นเทพบนเส้นทางแห่งการหลอมรวม แต่อัตราความสำเร็จในการหลอมรวมวิญญาณอมตะระดับ 9 ยังต่ำกว่าการหลอมรวมวิญญาณอมตะระดับ 8 ค่อนข้างมาก ดูเหมือนข้าต้องเดิมพันให้มากกว่านี้ ฟางหยวนมอบภารกิจให้เหอซุนชิว ด้วยการใช้ท่าไม้ตายอมตะบนเส้นทางแห่งกาลเวลา เวลาในมิติช่องว่างจักรพรรดิจึงเดินเร็วขึ้นไปอีก แต่ฟางหยวนจำเป็นต้องทำสิ่งนี้ ร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งกาลเวลาของเหอซุนชิวถูกใช้ไปเป็นจำนวนมากในกระบวนการนี้ อาจกล่าวได้ว่าเขากลายเป็นคนไร้ประโยชน์ไปแล้วในช่วงเวลานี้ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบัน เนื่องจากวิญญาณกาลเวลาไม่สามารถใช้งาน มันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าวิตกที่เหอซุนชิวจะกลายเป็นร่างแยกที่ไร้ประโยชน์ หลังจากจัดเตรียมทุกสิ่งเรียบร้อยแล้ว ฟางหยวนก็เริ่มหลอมรวมวิญญาณอมตะบัวสมบัติสวรรค์ระดับ 9 อีกครั้ง